สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะมาดูคอมมันเร็วมาเยอะแล้วไดเรกรุ่นใหม่ๆก็ดูมาเยอะแล้ว นี่วันนี้มาดูคุณปู่บ้างเห็นนะดูห้องเครื่องก่อน Toyota Hero นะครับ สอง แอล ฝาครอบวาล์วเป็นอย่างนี้เป็นอลูมิเนียมนะเนี่ย แข็งๆเลยนะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้ต้องบอกว่าต้องอนุรักษ์ไว้นะเจ้าของไม่ขายเป็นรถคันแรกออกป้ายแดงนะครับ สภาพโดยรอบเนี่ยดู เห็นไหม สนิมแล้ว เจ้าของบอกขับสภาพเนี่ยเท่มีคนมาถามซื้อถึงในบ้านเลยไม่ขายนะครับจะบิ้วไปจอดนะรถยนต์คันนี้เนี่ยอายุเยอะนะครับสามสิบกว่าปีนะโดยประมาณเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับอย่างสวยเนี่ยสภาพเนี่ยสวยนะจะบอกให้ฮีโร่เนี่ย มีอาการก็คือไอออกเหล็กวัด นี่นะ เนี่ยไม่แค่ไออะน้ำมันเครื่องพุ่งเลยตอนขับมาเนี่ยมาจอดตอนแรกๆเนี่ยดึงเหล็กวัดปุ๊บน้ำมันเครื่องเนี่ยพุ่งออกเป็นละอองฝอยนะครับแล้วก็มีอาการกินน้ำนะก็ธรรมดารถยนต์รุ่นเนี้ยมีปัญหาเรื่องน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าอายุเยอะมากๆแล้วแล้วก็พวกฝาหน้ามันเป็นอลูมิเนียมรับรองว่าผุแน่นอนนะรื้อออกมาเนี่ยข้างในคงจะมีส่วนที่จะต้องเปลี่ยนเยอะนะครับเบื้องต้นลองเช็คราคาอะไหล่แท้ดูแล้วโคตรแพงแพงกว่าวีโก้ซะอีกนะลูกแหวนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแพงหูอื้อนะครับราคาเนี่ยจับไม่ลงนะถ้าเกิดว่า Overhaul ใช้อะไหล่แท้ทั้งหมดเนี่ยซื้อรถรุ่นนี้ได้ประมาณสักสองคันสามคันอะนะจบมีแสนแน่นอนถ้าใช้อะไหล่แท้นะครับดูไว้ก่อนสภาพก่อนจะรื้อนี่เป็นไงเละเทะมาก นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะบิ้วรถเก่านะอยากจะคืนชีพมันก็ดูไว้คลิปนี้นะว่ามีส่วนไหนที่จะต้องดูแลบ้างสำหรับรถอายุเยอะๆแล้วนะครับมีส่วนไหนที่จะต้องเปลี่ยนส่วนไหนที่จะต้องระวังเป็นพิเศษนะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ รถยนต์คันนี้เป็น Toyota Hero นะครับเครื่อง สอง แอล สองจุดสี่ นะจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับเด็กรุ่นใหม่น่าจะไม่รู้จักหรอกรุ่นนี้แต่ว่าโคตรทนนะจะบอกไว้ก่อนว่าเชสซีเนี่ยทนมากแต่ว่าตัวถังเนี่ยชอบผุนะครับใช้ไปนานๆเนี่ยตัวถังช่วงพักเท้าช่วงคนขับเนี่ยมันชอบผุทะลุเป็นรูนะแต่ว่าเหล็กเขาก็ทนจริงๆนะต้องยอมรับรุ่นนี้ เหล็กแข็งมากนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างจะทนถึงทนมากนะเท่าที่เคยใช้รุ่นนี้ผมเคยใช้อยู่นะครับทำเป็นรถยกคันแรกของที่ร้านทนมากๆลูกสูบละลายก็ยังวิ่งเหมือนเดิมฝาสูบโก่งประเก็นฝาสูบมีปัญหาก็วิ่งได้ขอให้เติมน้ำนะจอดอยู่กับที่เคยไปวินรถอากาศร้อนๆเนี่ยนะต้องเตรียมน้ำไปด้วยเปิดฝาหม้อน้ำเลยแล้วก็เติมน้ำเข้าไปถ้าน้ำมันพองปุ๊บก็เติมอีกอยู่งั้นอ่ะไม่พังง่ายๆหรอกนะจะบอกให้ฮีโร่เนี่ยแต่ว่าคันนี้เจ้าของต้องการทำไปจอดทำสวยๆเก็บงานสวยๆเอาแบบเนี้ยบๆนะครับงบประมาณเนี่ยเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงว่าจะจบที่อะไหล่แท้หรือว่าอะไหล่เทียมแต่ว่าเรามาคุยกันถึงรถยนต์รุ่นนี้ก่อนนะมันจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อายุ สามสิบสอง ปีเต็มนะเป็นคุณปู่แล้วเป็นคุณปู่ของรีโวนะสิ่งที่ต้องระวังที่สุดของรถยนต์ถ้าเก่าๆไปก็เหมือนกันนะครับก็คือระบบน้ำหล่อเย็นมักจะมีปัญหาในช่วงฝาหน้านะทุกคันที่ผมรื้อมาเนี่ยฝาหน้าแทบจะไม่รอดแล้วผุทะลุเป็นรูนะครับแล้วก็ในส่วนของปั๊มน้ำมันเครื่องนะที่อยู่ติดกับฝาหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะรื้อให้ดูมักจะมีปัญหาถ้าเกิดว่ารถจอดอยู่กับที่นะครับจอดเดินเบาไว้บางคันถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องหลวมมีโอกาสที่ชาร์ปจะละลายได้ทั้งๆที่น้ำมันเครื่องเนี่ยมีครบในระบบอยู่ประมาณสักหกลิตรนะ เคยมีจอดไว้เดินเบาชาร์ปละลายก็มีเพราะว่าไฟน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเตือนโชว์ที่เรือนไมล์แต่ว่าไม่ได้เอะใจนะก็จอดเดินเบาไว้งั้นนะเปิดแอร์พังเลยนะครับชาร์ปละลายลูกสูบโคตรแพงต้องบอกเกือบ ห้าพัน นะลูกหนึ่งนะครับแพงโคตรๆเลย แล้วก็แหวนเนี่ยชุดหนึ่งก็เกือบหมื่นทั้งสี่สูบนะลูกสูบเกือบ ห้าพัน แล้วแหวนอีกตีไปซะประมาณ เก้าพัน อ่ะเป็นเท่าไหร่แล้วได้รถคันหนึ่งอ่ะอันนี้แค่สอง สองส่วนนะแค่ลูกสูบกับแหวนแค่นั้นเองยังไม่ได้ประเก็นชุดประเก็นฝาสูบนะฝาหน้าก็ยังไม่ได้ฝาหน้าหมื่นกว่าเบอร์ถูกสุดของเขาเนี่ยหมื่นกว่าแล้วคลิปเนี่ยบอกเลยราคาถ้าเกิดใช้ของแท้เนี่ยจบจริงๆเนี่ยผมว่าได้วีโก้ ดีแม็กซ์ สวยๆคันหนึ่งเลยอ่ะทั้งคันนะ ต้องบ้าจริงๆใจรักจริงๆถึงจะทำได้เดี๋ยวจะรื้อออกมาให้ดูนะครับรถรุ่นนี้เนี่ยผมจะไม่ยกเกียร์ลงเพราะว่าเกียร์ยกโคตรยากเลยคานถอดไม่ได้แคบด้วยเดี๋ยวจะยกเอาเครื่องออกมาถอดหม้อน้ำถอดพัดลมแล้วก็ยกเครื่องออกมาก่อนนะเกียร์ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันถอดแค่น็อตรอบหัวหมูนะเดี๋ยวรอดูตอนเครื่องเข้ามาข้างนอกมันจะหล่อแค่ไหนเครื่องฮีโร่เนี่ยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few minutes later.
นี่ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตา ยังหล่อ เป็นรถในฝันของหลายๆคนนะตัวนี้ฮีโร่นะครับ หายากจริงๆยิ่งถ้าเป็นตัวโฟร์วินนะ แทบจะหาไม่ได้เลยแหละในประเทศ นี่ดูโครงสร้างหลักเขาก่อน นะครับ Mark ราวลิ้นนะ พูดถึง mark ราวลิ้นกันก่อนมีสามจุดเหมือนไมตี้นะครับแต่ว่าตำแหน่งของ mark เนี่ยจะไม่ตรงไม่เหมือนไมตี้นะ ของไมตี้ X เนี่ยตัวเพลาราวลิ้นนะ จะอยู่ที่หกนาฬิกาอยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็มี mark ฝาหน้าตรงนี้ mark ข้อเหวี่ยงไมตี้อยู่ตรงนี้เหมือนกัน mark ปั๊มไมตี้ จะอยู่ตรงนี้ นะ แต่ว่าของ Toyota Hero นะ mark ของเขาจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม มันจะอยู่ที่สามนาฬิกานะครับของฮีโร่นะ mark ข้อเหวี่ยงที่เดียวกัน mark ปั๊มที่เดียวกันนี่นะ ก่อนที่จะถอดเหมือนเดิมนะครับตามหลักสูตร mark สายพานไว้ เห็นว่ามันง่ายก็ ทำ safe safe ไว้ก่อนนี่นะ mark ไว้หมดนะครับทุกจุด แล้วก็ถอดได้เลยนะถอดสายพาน timing ได้เลยมาตรงนี้เทคนิคนิดๆหน่อยๆอยากจะบอกนะครับสำหรับแป๊บไหลกลับของหัวฉีดนะครับอย่าไปใช้ประแจนะห้ามใช้ประแจถอดเอาประแจมาดิเบอร์อะไรนี่ห้ามไปใช้ประแจตบอย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่จับประแจได้ตบเลยแป๊บขาดนะครับตรงเนี้ยตรงโคนเนี่ยมันจะขาด ขันตัวนี้คอตัวนี้ขาดนะเพราะว่าตัว แป๊บไหลกลับเนี่ยมันจะหมุนตาม นะครับห้ามใช้ประแจเด็ดขาดให้ใช้เป็นไขควงตอกนะครับใส่กับลูกบล็อกนะเบอร์ สิบเก้านี่นะ ตอกตรงนี้ เอาประแจยี่สิบสี่จับไว้ด้วยเพราะว่าโคนหัวฉีดมันจะหมุนตามนะ น่าจะไม่เคยถอดมาตั้งแต่เป็นรถมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแน่นมาก ขยับไหม ตัวเนี้ยออกแล้วเนี่ย อืมออกแล้ว โคตรแน่น แล้วคิดดูว่าถ้าใช้ประแจขันเนี่ยนะขาด แน่นอน ออกแล้วใช้วิธีนี้ได้สำหรับไมตี้กับฮีโร่นะครับที่มันเป็นเนี่ย เป็นแป๊บพ่วงกันอย่างเงี้ยนะถ้ารุ่นไหนเป็นแป๊บพ่วงอย่างเงี้ยก็คือใช้ ลูกบล็อกตีให้มันคลายได้เลย ไม่งั้นถ้าใช้ประแจขันนะขาด ขาดแน่นอนนะ แป๊บเนี่ย สำหรับกลไกการทำงานของชุดกดวาล์วนะครับจะไม่เหมือนกับ Toyota Mighty นะ Toyota Mighty เนี่ยจะเป็นถ้วยนะครับแล้วก็จะเป็นลูกเบี้ยวนะหมุนนะครับ ไปกดถ้วยอีกทีนึงถ้าเกิดมีเหตุการณ์สายพาน timing ขาดเนี่ย Mighty เนี่ยมักจะทำให้วาล์วเสียหายดอกวาล์วเนี่ยคดนะครับจำเป็นจะต้องเปิดฝาสูบขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนวาล์วหรือไม่ บางคันหลอดวาล์วถึงขั้นแตกนะครับแต่ว่าหลักการทำงานไม่เหมือนกันถ้าเกิดสายพาน timing ขาด เขาจะ save วาล์วนะครับ พวกกระเดื่องพวกเนี้ยจะหัก หรือตัวราวกระเดื่องเนี่ยนะตรงกลางมันจะเป็นราวเหมือนกับตัว สี่ เจ เอ มันจะคดนะครับ ถ้ามีอะไรถ้าเกิดว่าสายพานราวลิ้นขาดถ้ามีอะไหล่ครบในชุดเนี้ยนะชุดราวกระเดื่องตัวเนี้ยนะ สามารถเปลี่ยนภายในวันเดียวก็จบนะครับไม่ต้องเปิดฝาสูบถือว่าเป็นความทนทานมากๆนะสำหรับ Toyota Hero นะครับ ของ Mighty เนี่ยถ้าสายพาน timing ขาดเนี่ยเปิดฝาสูบสถานเดียว ยากนะที่จะ วาล์วรอดส่วนมากจะเจอวาล์วคด อย่างน้อยก็ตัวสองตัวคดแน่นอนนะครับ
A few moments later.
ดูสภาพปั๊มน้ำ เห็นไหม ถ้ารถปีนี้ ระบบน้ำไม่มีรอด สภาพเละ เดี๋ยวจะเปิดฝาสูบออกมา ยก สภาพภายในดูไว้ก่อนนะ อ่ามาดูสภาพลูกสูบกันนี่นะ ปลอกสูบก็ค่อนข้างจะ สึกหรอนะ เอาเล็บจิกขูดเนี่ย สะดุดเลยนะ อืม แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้ มีรอยวาล์วนี่นะ เป็นรอยของวาล์วลองขูดดูสิ เนี่ย รอยของวาล์วนะ รู้สึกจะเป็นทุกลูกนะครับ เปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว ลูกสูบเนี่ยแพงกว่าวีโก้อีกนะจะบอกให้โคตรแพงนะครับอะไรยิ่งเก็บนานยิ่งแพงนะ อย่าคิดว่ารถเก่าเนี่ยสภาพเก่าๆแบบ สามสิบ สี่สิบ ปีแล้วเนี่ยอะไหล่ราคาจะลงนะไม่ลงนะครับยิ่งเก็บนานยิ่งแพง ยิ่งหายากยิ่งแพงนะครับ ตัวเนี้ยหาแท้ยากมากแล้วก็แพงมากด้วย ถ้าจัดอะไหล่แท้ทุกชิ้นเนี่ยได้รถประมาณสามคันน่ะ นี่สภาพดูก่อนนะ เดี๋ยวจะถอดลูกออกมาให้ดูนะครับแล้วก็ดูข้อเหวี่ยงว่า หน้าตาภายในอ่ะชิ้นส่วนของเขาเนี่ย เป็นยังไงนะครับอย่าว่าแต่อะไหล่หายากเลยคู่มือซ่อมก็หายากนะผมยังนั่งหายังหาไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย คู่มือซ่อมเนี่ยหาโคตรยากนะฮีโร่เนี่ยยากจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะเปิดอ่างให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง นี่ ในห้องของ oil cooler นะครับ ดูสภาพ นี่นะ ลองเขี่ยๆดูดิมันเป็นขี้โคลนหรือมันเป็นอะไรเนี่ย สนิมใช่ไหม แล้วก็เป็นคราบสนิมนะ คราบสนิมแล้วก็ผุด้วยนะ ตาน้ำไม่น่ารอดเดี๋ยวเปลี่ยนตาน้ำด้วย ไหนขอดูฝา oil ดิพลิกขึ้น นี่ ฝา oil cooler ของเขา ยังใช้ได้นะครับขนาดแช่อยู่ในน้ำที่เป็นสนิม นี่ สภาพเครื่องยนต์ เดี๋ยวจะเปิดอ่างแล้วนะเปิดฝา เปิดอ่างเครื่อง นี่ฝักบัวเขาใหญ่เบิ่มเทิม นี่นะ ตรวจสอบดูซิเคยผ่าเครื่องหรือยัง น่าจะไม่เห็นน่าจะต้องดูที่ก้านนะ ตัวนี้เขาตี mark มาจากโรงงาน แต่รอยอ่างเนี่ยเปิดมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ฝาหน้าก็รอยรื้อมาแล้วกาวเนี่ยโอบมาแบบ สนั่นมากกลัวรั่วนะเพราะว่ารุ่นนี้อ่างเครื่องเนี่ยเอาลงยากนะครับถ้ารั่วแล้วเนี่ยซ่อมสองสามรอบก็ไม่จบถ้าไม่ได้เปลี่ยนอ่างเครื่องใหม่ รอยเขาทากาวมาเยอะมากเลยนะ อ่าเดี๋ยวยกข้อเหวี่ยงออก น็อตข้ออกแน่นมากนะครับบล็อกลมเนี่ยไม่ได้กินเลย ต้องต่อแป๊บแล้วก็ใช้ประแจฟรีเนี่ยตัวใหญ่ ตำฟรีตัวใหญ่โหนออก จะสังเกตได้ว่า นี่นะ ประกับเนี่ยเขามี mark มาแล้ว ไม่ต้องไปตี mark แต่ว่าตรง ข้อก้านนะต้องมาสร้าง mark เองนะครับ mark มามั่วมากเลยของโรงงาน คันนี้ชาร์ปยังเป็น standard นะครับ เดิมๆเลย นี่ นี่นะ ยังเป็น standard อยู่ ข้อก้านก็ standard เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวจะ เอาลูกสูบนะ อัดลูกออก ดูสภาพลูกสูบดิเป็นไง ดำใช้ได้แหละ ในส่วนของ oil jet นะเข็มฉีดน้ำมันของรุ่นนี้นี่นะ จะเป็นแยกนะครับ ของใครของมันนะทั้งสี่สูบลายน้ำมันก็วิ่งอยู่ข้างใน ในเสื้อนะ ไม่เหมือนกับตัว สี่ เจ เอ สี่ เจ เอ เนี่ยจะเป็นแป๊บรวมกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปแยกที่ปลายแต่ว่าของ ฮีโร่เนี่ยนะ จะเป็นเข็ม นี่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นี่นะ ตัวนี้รู้สึกจะราคาก็ หลักร้อยนะตัวหนึ่งเกือบเกือบพันน่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเคย overhaul นานแล้ว หายากด้วยนี่หน้าตาเป็นงี้นี่เห็นไหม โอเค ถอดออกก่อน อ่ะออกแล้ว เช็ดลูกมาดูดิ ทำมานี่ เคาะออกมา ลูกก็สวยนะแต่ว่าถ้าเกิด overhaul เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ลูกปลอกแหวนทำใหม่ทั้งหมด ถือว่าลูกสมบูรณ์นะได้อยู่ ไม่มีรอยไหม้นะ การสึกหรอไม่มีเลยนะครับน้อยมาก นี่ รอยลูกเบรกรอยอะไรไม่มีนะครับ เดี๋ยว mark ลูกสูบไว้ด้วยนะ เอาจับใส่กับประกับนะ นี่ที่เขา mark มาจากโรงงาน มัน mark มามั่วมี B เนี่ย หกอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมี mark นะมี mark หมดอะ mark ชี้ไปหน้าเครื่องเนี่ยเขาจะมีมีบอกให้นะครับ mark ที่ลูกสูบก็มีด้วย แต่ว่าดำปิดปีแล้วมองไม่เห็น นี่นะ เห็นไหม ต้องสร้าง mark ให้เขาด้วยนะ ตีทั้งบนทั้งล่างเลย ทั้งประกับตัวหมูจับหน่อย ทั้งประกับตัว ล่างกับที่ติดอยู่กับก้านเนี่ยนะต้องตีด้วย หนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเป็นสูบสองก็สองสองสามสามสี่สี่นะครับ ต้อง mark ให้เขาด้วย
A few moments later.
อ้าวประกอบจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะมีอาการกินน้ำนะครับกินน้ำบ้างเล็กน้อยแต่มาดู นี่ฝาสูบแตก ตรงนี้ก็มีรอย ตรงนี้ก็รอยเห็นไหม ตรงนี้ก็รอยเนี่ย ฝาสูบแตกนะครับแต่ว่าอาการกินน้ำเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นฝาเหล็กนะครับรถรุ่นเก่าๆเนี่ยฝาเป็นฝาเหล็กไม่เหมือนกับพวก ดีแม็ก นะพอฝาแตกนี่น้ำดันพุ่งเลยนะครับฮีโร่เนี่ยมันอึดตรงนี้นะฝาแตกทั้งสี่สูบเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย แต่น้ำไม่ดันมีอาการกินน้ำบ้างเล็กน้อยดูความอึดของเขานะครับโคตรทนทนมากๆประกอบเสร็จแล้วนะครับรันเครื่องไว้หลายวันแล้วแต่ว่าไม่ผ่านนะได้ยกเครื่องลงเปิดฝาสูบอีกรอบหนึ่งเปลี่ยน oil cooler ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะช่างหมูกำลังเก็บความเรียบร้อยภายนอกอยู่นะครับตัวบังลมหม้อน้ำก็ไม่มีมาหาซื้อโคตรยากเลยเนี่ยนะไปหาซื้อออนไลน์มา หามาจนได้ นี่หลายร้อยนะเกือบพันเลยจัดมาให้ครบเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ว่าพอ overhaul เสร็จแล้วเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงเพราะหรือเปล่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง
A few minutes later.
ประกอบเสร็จแล้วนะครับเผาหัวหนึ่งรอบเอาตัดตัด เสียงค่อนข้างเพราะ ใช้ได้นะเปลี่ยนฝาสูบด้วยนะครับ ลูกสูบแหวน ปอกฝาสูบ ทำใหม่หมด นี่ตอนนี้เติมน้ำเปล่าก่อน เดี๋ยวดูความเรียบร้อยเสร็จค่อยเปลี่ยนเป็นหล่อเย็นนะครับ เอาชักเหล็กวัดดูดิช่างหมู มีไอไหม ไม่มีนะครับแล้วก็ขอดูสีน้ำมันหน่อยสตาร์ทเครื่องไว้แล้วหลายวันนะ นี่เห็นไหม น้ำมันจะต้องใสแบบนี้นะครับ โอเวอร์ฮอล เอาใส่ก็ได้ค้าง เดี๋ยวจัดเก็บตรงนี้ดีๆอ้าวดับเครื่องก่อน สำหรับรถยนต์อายุประมาณนี้นะก็ระวังเรื่องทางน้ำดีๆนะครับ ส่วนมากฮีโร่เนี่ย จะไม่รอดฝาสูบชอบแตกนะครับเพราะว่าอายุมันเยอะแล้วระบบระบายความร้อนเนี่ยไม่ได้รับการดูแลรักษาเท่าที่ควรนะครับส่วนมากรื้อมาก็จะเจอแต่ฝาแตกนะเพราะว่าผมไปถามลุงกึงตอนแรกจะเอาฝาเนี่ยไปทำวาล์วทำอะไรเขาบอกว่าฮีโร่เนี่ย ทุกคันนะรื้อออกมาฝาแตกหมดเลยนะครับไม่ต้องทำเปลี่ยนฝาใหม่อย่างเดียวนะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นฝาใหม่เรียบร้อยนะครับฝาใหม่ยังพอหาซื้อได้นะครับส่วนอะไหล่นะ สำหรับ Toyota Hero เนี่ยตอนนี้ของแท้ ไม่มีผลิตแล้วนะ ต้องคัดดูดีๆถ้าเป็นอะไหล่เทียมเนี่ยต้องดูดีๆนะครับอย่างฝา oil cooler เนี่ย เนี่ยนะข้างๆเนี่ยนะ ประมาณสองตัวถึงจะจบนะครับ ถอดเข้าถอดออกประกอบอยู่เงี้ย สองรอบสามรอบนะกะว่าจะให้จบไม่จบนะครับรั่วน้ำมันซึมแล้วก็น้ำซึมออกนะ ปล่อยงานผ่านไม่ได้แล้วก็ฝาสูบเนี่ย ฝาสูบก็ได้รื้อมาเปลี่ยนยางซีลวาล์วอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าของเดิมเขาเนี่ยใส่มามันไม่สุดอ่ะมันเหมือนมันเด้งออก แล้ว น้ำมันเนี่ยมันออกท่อไอเสียนะครับน้ำมันซึมๆออกท่อไอเสียควันขาวด้วย ไม่จบผมต้องเปิดฝาสูบออกมาทิ้งประเก็นฝาสูบเลย เปิดฝาสูบออกมาแล้วก็ทำซีลวาล์วใหม่หมด นะครับทั้งแปดตัว เอาจนจบ เนี่ยจบแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ท run เครื่องไว้ประมาณสักสามวันฟังเสียงแล้วก็ดูอาการผิดปกตินะครับอาการก่อนหน้าที่มาก็คือกินน้ำมันเครื่องแล้วก็กินน้ำ กินน้ำนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแต่ว่าคันนี้ฝาสูบแตกแล้ว พวกฝาเหล็กเนี่ยจะไม่ค่อยออกอาการสักเท่าไหร่นะครับน้ำจะไม่ค่อยขาดเยอะถ้าฝาเนี่ยไม่มีอาการแตกเยอะไม่มีอาการแตกมากๆจริงๆเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยดันออกคลองมะน้ำนะครับต้องดูดีๆสำหรับรถรุ่นที่เก่าๆไปแล้วเนี่ยนะดูแลเอาใจใส่เขาถ้าเกิดว่ารักเขาก็ฟิตไว้ไว้ใช้นะครับ คันนี้ใช้เป็นอะไหล่ส่วนมากจะเป็นของเทียมแต่ว่าเป็นเกรด A นะผมไม่ใช้อะไหล่แบบถูกๆนะครับ ตัวไหน ไม่สวยตัวไหนไม่ดี เปลี่ยนทิ้งทั้งหมด ยอมเสียเวลาคันนี้ทำประมาณสองเดือนได้นะ มันช้าตรงไหนช้าตรงอะไหล่นะครับอะไหล่หาโคตรยากจริงๆนะยอมรับเลยคู่มือซ่อมก็หายากหายากมากนะครับ ตอนนี้จบแล้วนี่นะเหลือเก็บห้องเครื่องทำความสะอาดเนี่ย สภาพตอนมาคือเละเทะนะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดได้ เริ่มจะ น่าจะน่าจะใกล้จบหมดแล้วแหละนะครับกรองอากาศเนี่ยเปลี่ยนนะ แล้วก็ท่อยางหม้อน้ำหม้อน้ำก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็บังลมหม้อน้ำหาซื้อจนได้นะหาซื้อในเน็ตเอาเพราะว่าเขาเลิกผลิตไปแล้วเนี่ยเห็นไหมพอสตาร์ทเครื่องปุ๊บน้ำดูดลงไปหลักการ run-in เครื่องนะครับต้องเดินมาดูรถบ่อยๆแล้วตอนสตาร์ทขึ้นครั้งแรกเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมง ให้ยืนเฝ้าเขาไว้เลยนะครับครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยต้องมีคนมายืนเฝ้าไว้ดูเช็คน้ำดูน้ำตลอดแล้วก็เอากระดาษลังอะนะสอดไว้ใต้ท้องรถเต็มบริเวณเครื่องยนต์หลักการ run-in นะครับว่ามีน้ำมันรั่วไหม น้ำมันหยดมีหรือเปล่าแล้วก็พวก น้ำเนี่ยมีรั่วมีซึมออกไหมเราจะได้แก้ไขได้นะครับเอากระดาษลังเนี่ยนะกระดาษลังสะอาดสะอาดใหม่ๆเนี่ยปูเลยใต้ท้องรถให้เต็มนะครับ ตำแหน่งเครื่องเนี่ย ปูเอาไว้ เราจะได้รู้ว่ามีน้ำมีน้ำมันหยดมีซึมมีรั่วไหมนะครับ นี่ก็จบแล้ว นะเอาสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงอีกรอบสิ ขอฟังหน่อยติดง่ายไหม ต้องเผาหัวนะเพราะว่ารถยังไม่ทันร้อนเลย เผาหัวสักรอบนึง เสียงไดสตาร์ท ได้นะ เสียงวาล์วตอนที่ สตาร์ทแรกๆเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยจะเสียงดังกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เงียบลงแล้วนะถือว่าเงียบลงเยอะมากๆนะครับ ข้อควรระวังสำหรับรถรุ่นเก่าๆเลยมีอยู่สองอย่างน้ำกับน้ำมันนะครับน้ำกับน้ำมันเครื่องดูที่เรือนไมล์ดีๆถ้าเกิด มีไฟกาน้ำมันเครื่องโชว์อย่าไปสตาร์ทเครื่องเดินเบาไว้อย่างเวลาแบตหมด เอ้ยพอจำติดปุ๊บเราไปสตาร์ทเครื่องไว้เพื่อที่จะให้แบตเนี่ยโดนชาร์จให้ไดชาร์จชาร์จไฟเข้าหม้อไม่ควรถ้าเกิดว่ารถมีไฟรูปการน้ำมันเครื่องเตือนแล้วอย่าไปสตาร์ทเครื่องเดินเบาทิ้งไว้เดี๋ยวพังชาร์จละลายรถผมเคยเจอมาแล้วเป็นรุ่นนี้นี่แหละฮีโร่นะครับตอนนั้นแบตหมด พอจำติดปุ๊บลูกน้องมันก็สตาร์ทเครื่องไว้ยาวเลยพังนะครับ ตอนนั้นยังโดนอะไหล่แท้อยู่ก็หมดหลายหมื่นเหมือนกันนะครับลูกสูบอะไรเงี้ยแพงแพงมากนะรถยนต์รุ่นนี้อะไหล่เนี่ยแพงยิ่งกว่าวีโก้นะถ้าเกิดว่าหาอะไหล่แท้ได้โคตรแพงแพงจริงๆนะครับดูแลรถกันดีๆนะ คันนี้สวย เดี๋ยว run-in ไว้เดี๋ยวจะส่งงานแล้วนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไหมครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ